สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ Scratch กันนะครับ เป็นเครื่องมือที่จะช่วยปลดล็อกจินตนาการให้กลายเป็นจริงได้ง่ายมากๆเลยล่ะครับ แม้ว่าจะไม่เคยเขียนโค้ดมาก่อนเลยก็ตามนะครับ เคยมีความฝันอยากจะสร้างเกมเป็นของตัวเองไหมครับ หรืออาจจะเป็นแอนิเมชันสนุกๆ หรือไม่ก็เล่านิทานในสไตล์ของเราเอง ความฝันที่ดูเหมือนจะไกลตัวมากๆนะครับ วันนี้จะกลายเป็นจริงได้ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ ด้วยเครื่องมือที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่า Scratch คืออะไร เรามาทำความรู้จักกับตัวตน และแนวคิดเบื้องหลังของโปรแกรมนี้กันครับ คือถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ Scratch เนี่ยมันคือภาษาโปรแกรมที่เขาออกแบบมาให้เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์เลยล่ะครับ คือไม่ต้องมานั่งพิมพ์โค้ดยาวๆ ให้ปวดหัวเลย แค่ลาก แล้วก็วางบล็อกคำสั่งที่เราต้องการ แค่นั้นเอง แล้วเราก็จะสร้างสรรค์ผลงานได้แบบโอ้โห เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นนิทานที่โต้ตอบกับเราได้แอนิเมชันสนุกๆ หรือแม้กระทั่งเกม ดนตรี แล้วก็งานศิลปะ ครบจบในที่เดียวเลยครับ ความเป็นไปได้ของ Scratch นี่มันแทบจะมีไม่ที่สิ้นสุดเลยจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างนิทานแอนิเมชันเกม หรือแม้แต่การสร้างสรรค์ผลงานเพลงและศิลปะ คือทุกอย่างสามารถทำได้ในที่เดียวเลย เหมือนกับว่าเรามีสนามเด็กเล่นดิจิทัลสำหรับจินตนาการของเราโดยเฉพาะเลยแหละครับ แต่สิ่งที่ทำให้ Scratch พิเศษยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ยก็คือการเป็นชุมชนนะครับ คือผลงานที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยสามารถแชร์ให้คนทั่วโลกได้เห็น และเรายังสามารถเข้าไปดูไปเรียนรู้จากโปรเจกต์ของคนอื่น ๆ ได้อีกด้วยนะครับ เป็นการเรียนรู้แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจร่วมกันที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลย เอาล่ะครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่ 2 กันแล้ว การเริ่มต้นใช้งาน Scratch เรามาดูกันดีกว่าครับว่าขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยมันง่ายแค่ไหนกันเชียว ขั้นตอนการติดตั้งบอกเลยว่าง่ายมากๆครับ มีแค่ 3 สเต็ปง่ายๆ แค่นั้นเอง 1. เข้าไปที่เว็บไซต์ทางการของเขาเลยครับ scratch.mit.edu 2. หาปุ่มดาวน์โหลดครับ คลิกไปเลย แล้วก็ 3. เลือกรุ่นให้ตรงกับคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็ติดตั้งได้เลย เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวจริง ๆ และแล้วก็มาถึงส่วนที่ 3 ครับ การสำรวจหน้าต่างโปรแกรม ตรงนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย ที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อน เพื่อที่จะปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์ของเราออกมาได้อย่างเต็มที่ครับ และนี่ก็คือหน้าตาโดยรวมของพื้นที่ทำงานใน Scratch นะครับ ลองนึกภาพตามนะฮะว่ามันคือผืนผ้าใบดิจิตอลที่เราจะใช้สร้างสรรค์ไอเดียต่างๆ ให้กลายเป็นจริงขึ้นมา ซึ่งในสไลด์ถัดๆไปเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันทีละส่วนประกอบเลยครับ เรามาดูส่วนประกอบหลักๆ กันก่อนนะครับ หมายเลข 1-3 เนี่ยคือส่วนของชุดเครื่องมือครับ ที่ตรงนี้เราจะเลือกกลุ่มคำสั่งต่างๆ ในหมายเลข 2 แล้วก็หยิบบล็อกคำสั่งที่เราต้องการจากหมายเลข 3 มาใช้ ส่วนหมายเลข 5 คือพื้นที่ทำงาน ซึ่งเป็นเหมือนโต๊ะทำงานที่เราจะนำบล็อกมาต่อๆกันนั่นเองครับ ส่วนด้านขวาหมายเลข 4 คือที่ที่เราจะจัดการตัวละครและฉาก และสุดท้ายหมายเลข 6 ก็คือปุ่มธงเขียวสำหรับเริ่ม และปุ่มสีแดงสำหรับหยุดโปรแกรมครับผม มาดูส่วนที่เหลือกันต่อนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือหมายเลข 8 หรือเวทีแสดงผลครับ ซึ่งเป็นจอที่เราจะได้เห็นผลลัพธ์ของโค้ดที่เราเขียนนั่นเอง รอบๆเวทีก็จะมีเครื่องมือต่างๆ ที่หมายเลข 7 นะครับ และด้านล่างตั้งแต่หมายเลข 10 ถึง 12 จะเป็นส่วนที่เราใช้จัดการแล้วก็เพิ่มตัวละครใหม่ๆ หรือเปลี่ยนฉากหลังให้กับโปรเจกต์ของเราครับ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ ก้าวแรกสู่การสร้างสรรค์ เมื่อเรารู้จักเครื่องมือทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่จะลงมือสร้างโปรเจกต์แรกของเรากันแล้วล่ะครับ เห็นไหมครับว่าด้วยเครื่องมือทั้งหมดนี้เองทำให้ Scratch กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็สามารถเริ่มต้นสร้างสรรค์ ทดลอง และเปลี่ยนจินตนาการในหัวให้กลายเป็นโปรเจกต์ที่จับต้องได้จริงๆ
และตอนนี้พลังแห่งการสร้างสรรค์ก็อยู่ในมือของทุกคนแล้วนะครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันเล่นๆ ก็คือ แล้วโปรเจกต์แรกที่จะถูกสร้างขึ้นมา จะเป็นอะไรกันนะ